ขวา เตะขวา ขวา ลูกนี้ดิ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมมวยมันอีกแล้วนะครับ
เอาเวทีสะเทือนไปเลย
เป็นมวยภูธรนะครับ งานวัดนะครับณวัด ปานใจนารามบ้านหนองหมี
สำหรับผู้นำชุมชนถ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้
ตำบล โคกว่านนะครับ อำเภอละหานทราย
หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาบอกด้วยนะครับเดี๋ยวจะเชิญขึ้นเวที
จังหวัดบุรีรัมย์ มวยพบกันระหว่าง
มอบพวงมาลัย
ดาริน สวรนุช
มาแล้วเห็นผู้ใหญ่
ปะทะกับหยกขาว ส.งามกมลนะครับ มวยคู่นี้ มีน็อกนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่าน็อกยกไหนนะครับใครเป็นผู้ถูกน็อกนะครับ
เอาว่ายังไงครับลุงพี่
เชิญรับชมได้เลยครับ
มวยนะครับนะคู่ที่6นะครับ ศศิประภาก้านเหลืองเทวยุทธ์นะครับขึ้นเวที ชั่วคราวด้วยกับดาวลูกไก่ศิษย์ครูหงนะครับ
เอาเดี๋ยวก่อนครับ
แล้วก็เจสันลูกตาเอิงลูกตาอิงนะครับกับฉลามดำศิษย์พี่ออส
เดี๋ยวก่อนครับเดิมพันว่าไงครับมวยคู่นี้ ทุนการศึกษามีไหม ดารินสวรนุชมีเพิ่มไหมเดิมพัน
ดารินมีเพิ่มไหมครับ
เดี๋ยว
ดารินมีเพิ่มไหมครับ
ไหม ไม่เพิ่มโอเคมารับค่ารับรางวัลคืนด้วยครับ ยกขาวสองอากมล 1,700 บาทมารับคืนด้วยครับ เอามารับคืน
เดี๋ยวไปนั่งรับก่อนก็ได้
รถไปชี้ครับเฮียครับ โอ้ถ้ามวยเข้าดังนะครับสวรนุชกับสออากมลเนี่ย เตะขวาเข้าไป เตะขวาต่อยซ้ายต่อยขวา ทีมซ้ายทีมซ้าย เตะขวา ตีเข้าซ้าย ตีเข้าขวา เอาละได้การแล้ว เตะขวา เตะขวาโอ้โหลูกนี้ดิ เอาละเอาตี เตะขวาเข้าไป เอาเตะขวา เตะขวาเอาดาริน เอาละดารินไม่ยอมครับ เอายกขา เอาได้เล่นซ้าย ทีมซ้าย เตะขวา เอาแล้ว ค่ายดังต่อค่ายดังนะครับมวยคู่นี้ดิ เย็บซ้าย ทีบขวา ดารินทีบขวาไป ยกขาเดินเข้าเตะขวาหลุดนะครับลูกนี้ดิ ต่อซ้ายต่อขวาต่อซ้ายต่อขวา พอนะครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ดูนักมวยด้วยครับพี่เลี้ยง
เรียนเชิญท่านผอ.นะครับ
รับค่าตัวด้วยหนู
ชั่วคราวนะครับ ท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์ก้องภูธรนะครับเรียนเชิญด้านบนนะครับ
รับค่าตัวด้วยครับ
เรียนเชิญด้านบนนะครับ
รับค่าตัวด้วยหนู
ท่านผู้ใหญ่ยมนานะครับเรียนเชิญนะครับด้านบนด้วย
รับค่าตัวครับรับค่าตัวก่อน ทั้งแดงทั้งน้ำเงินครับ โอเคครับโอกาสหน้าฟ้าไป